สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ Photo Focus Online คลิปที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงเรื่อง ใช้เลนส์วายถ่ายสาวๆไปแล้ว แล้ว คลิปนี้ได้แรงบันดาลใจมา เราก็ยังอยู่ถึงเรื่องการใช้ช่วงวายถ่ายงานปาร์ตี้ พอ ทำไมใช้วายถ่ายปาร์ตี้ครับ มันสนุกแล้วเวลางานปาร์ตี้เนี่ยครับมันคนมันจะเยอะ บางปาร์ตี้เนี่ยคนจะเบียดเสียดเยียดยัดกันเลยอะแล้วแบบว่าเฮ้ยแบบคนมันแน่นการที่เราจะใช้ tele ถ่ายคนถ่ายอะไรเงี้ยมันคงไม่สะดวกเราก็ใช้เลนส์วายแต่ว่า ใช้เลนส์วายทำไงถ่ายให้มันดูแบบสนุกยิ่งขึ้น สมมุติว่าบางปาร์ตี้ไปเนี่ยครับ แสงก็ไม่ได้ อะไรนะครับ ไม่ได้จัดแบบว่าไว้เยอะมาก ไม่แบบแวบแวบแบมแบมเหมือนคอนเสิร์ตเหมือนอะไรนะ แต่ว่า ก็พอมีไฟสลัวๆอะไรเงี้ย อุปกรณ์ที่ควรมีติดไปด้วยนะครับ คือแฟลช อันเนี้ยสำคัญมากเลย เพราะว่า ในงานปาร์ตี้เนี่ยมันจะค่อนข้างมืด แล้วก็มีไฟอยู่ประมาณหนึ่ง อันเนี้ยผมก็จะมาวันนี้จะมาคุยเรื่องของถ่ายปาร์ตี้แล้วให้แบบ รูปมันมีไฟวิ่งวิ่งข้างหลังให้ทำให้ปาร์ตี้มันสนุกขึ้นเยอะ พูดถึงการ ตั้งค่ากล้องก่อน ชัตเตอร์มันควรจะเป็นชัตเตอร์ที่ค่อนข้างต่ำนิดนึง อาจจะ 8 หรือ 15 หรือ 20 แล้วแต่ว่าใครมีจังหวะ หมุนมือกระชากมือได้เร็วขนาดไหน และแสงมีเยอะขนาดไหน อย่างบางปาร์ตี้เนี่ย อย่างที่ผมใช้บ่อยๆเนี่ย ผมจะใช้ ISO ประมาณ 800 แล้วก็ใช้แฟลชกำลังไฟสัก 1/32 หรือ 1/16 แล้วก็ F สักประมาณ 8 5.6 แล้วแต่สถานการณ์ แล้วก็ลองถ่ายยิง test ไปก่อนเลย คือ test ไปให้แบบว่า หน้าคนเนี่ย โดนกับแฟลชแล้วเนี่ยไม่ over ไม่ under ดูที่หน้าคนเป็นหลัก เราจะสะบัดกล้องเวลาถ่ายนะครับสมมติว่าผมจับกล้องนี้ลองดูนี่พอดีไม่ได้ ติดกล้องมานะครับวันนี้โอเคครับ สมมุติว่านี่เป็นกล้องแล้วกันครับ นี่เป็นเลนส์เป็นแฟลชนะครับ เราก็เล็งโฟกัสก่อนเลย แล้วก็มาถึงสะบัดกล้องฟึสอย่างนี้ ปึ๊สอย่างนี้ครับ ระหว่างกดชัตเตอร์ก็สะบัดกล้องไป แต่ว่าอันเนี้ยต้องล็อกโฟกัสไว้ก่อนนะครับ ล็อกโฟกัสให้แม่นๆ แล้วก็แบบว่า ก่อนสะบัดเนี่ยอาจจะเอียงกล้องนิดนึง แล้วก็แบบฟึด เราก็จะได้รูปที่แบบว่าเป็นไฟหมุนๆอยู่ข้างหลัง อันเนี้ย ไม่ยากครับ ลอง test ลองทำดู อาจจะแบบว่าช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะแบบว่าหมุนไฟไม่เป็นดวงหรือว่า หมุนแล้วหา ตำแหน่งไฟไม่เจอ มันมีเทคนิคอยู่ว่า คือข้างหลังเนี่ยมันควรจะมีแสงไฟหรือมีแหล่งกำเนิดแสงอยู่บ้างหลังตัวแบบนะครับ เพราะข้างหน้าแบบเนี่ยเราใช้แฟลชอัดไป แต่ข้างหลังเนี่ยมันควรมีไฟอยู่บ้างเพื่อให้แบบว่าให้แบบเราเก็บแสงตรงนั้นให้เป็นเส้นให้ได้ ก็ เทคนิคนี้ ต้องลองฝึกกันนิดนึง แต่เชื่อเถอะว่าถ้าทำได้แล้วเนี่ยจะสนุก แล้วอย่างเงี้ย อะไรครับ ถึงปาร์ตี้จะ ไม่แบบว่าดู มันจะช่วยได้ถ้าเกิดปาร์ตี้มันไม่ได้แบบเลิศหรูอลังการ แต่ว่าเราถ่ายเนี่ยให้มันแบบว่าวิงวิงอย่างเงี้ยมันก็จะแบบว่า โอ้สนุกขึ้นเยอะ นะครับ ผมว่าเนี่ยเห็นรูปตัวอย่างที่ตัดโชว์ขึ้นไปไหมครับเนี่ยครับคือจริงๆแล้ว ไม่คือจะบอกว่าอะไรครับ ข้างในมืดมาก แล้วก็แบบว่าคนก็อยู่ใกล้ๆกันหมด อันเนี้ยมันก็จะเก็บ ทั้งแสงและสี นะ ก็ ลองดูครับ ลองไปฝึกนั่นกันดูอ่ะเดี๋ยวผมสรุปให้อีกทีหนึ่งนะคร่าวๆนะ เป็น guideline นะ ไม่ใช่ว่าสูตรนี้ตายตัวนะครับ เปิด speed ให้ต่ำๆ F แคหรี่ F แคบลงมานิดนึง ดัน ISO ให้สูงขึ้นหน่อยนึง แล้วก็ใช้แฟลชตบ ที่แนะนำที่ให้ลองไปทำดูคือ ช่วง speed สัก8ถึง15 F 5.6 8แล้วก็ISO 400 800 เนี่ยครับ ตัวเลขอย่างละ 2 อย่างละ 2 เนี่ย ลองปรับให้มันสัมพันธ์กันดู แล้วก็ ลองถ่ายเลย ใครถ่ายเป็นไงนะครับ เอารูปมาอวดมาโชว์กันบ้างนะครับ เอามาใส่ไว้ในคอมเมนต์ก็ได้ หรือว่าจะใส่ในเพจก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรา หา เทคนิคสนุกๆ มาฝากกันใหม่ ขอบคุณครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ